ท่านผู้ชมครับวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับ เวลา 16:30 น.ที่วัดช่อม่วงจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ในโอกาสที่ หลวงพ่อครบ อายุครบ 80 ปีนะครับ และก็ไฮไลท์หนึ่งของการปลุกเสกครั้งนี้และการเช่าบูชาครั้งนี้ก็คือเหรียญนี้แหละครับ เป็นเหรียญอัลปาก้านะครับ เหรียญเงินนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเผือนวัดช่อม่วงอย่างนี้แหละครับ นี่แล้วด้านหลังก็เป็นยันแล้วก็มีรายละเอียดตามนี้นะครับ และสำหรับท่านที่ จองแล้วก็เช่า นะครับ จะได้วันที่ 2 กันยายน 2567 นะครับ แล้วก็มีไฮไลท์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในโอกาสครบรอบ 80 ปีของหลวงพ่อเนี่ย กรรมการวัดและก็ลูกศิษย์เนี่ยก็ได้ มีเป็นรางวัลแล้วกันนะครับ หรือเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ที่ จองเหรียญรุ่นนี้เป็นอัลปาก้าเนี่ยนะครับ ก็คือ ท่านที่ ได้เหรียญซึ่งมีโค้ดเลขที่ 81 นะครับ สามารถที่จะมาโชว์เหรียญนี้ แล้วก็รับเงินที่กรรมการวัดลูกศิษย์วัดได้ 10,000 นะครับ ถ้าเป็นเลข 80 รับเงินที่กรรมการวัดและคณะกรรมการลูกศิษย์เนี่ยครับ 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ความโปร่งใสก็คือนี่ครับ ที่ผมถ่ายอยู่ตรงเนี้ยคือเป็นเหรียญอัลปาก้าเงินนะครับ ย้ำนะครับ ยังไม่ได้ปลุกเสกแล้วก็จะปลุกเสกวันที่ 1 กันยายน 2567 แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่มีการล็อกแน่นอนครับ เหรียญทั้งหมดมี 899 เหรียญนะครับ เช่าบูชาเหรียญละ 300 บาทนะครับ และเมื่อแกะออกดูจะเห็นโค้ดนะครับเลข 01 จน 899 นะครับ มีทั้งหมด 899 เหรียญนะครับ และใครที่ เห็นโค้ดเลขที่ 81 นะครับ ลูกศิษย์กรรมการเนี่ย มอบให้เลย 10,000 บาทนะครับ ส่วน 80 มอบให้ 5,000 บาทสำหรับท่านที่มาในงานเนี่ยสามารถมาขึ้นเงินในวันงานได้เลยวันที่ 1 นะครับ และสำหรับท่านที่สั่งจองได้เหรียญแล้วเนี่ยก็ ภายหลังจากวันที่ 1 อีก 7 วันก็มารับเงินได้ที่กรรมการวัดได้เลยนะครับ นี่คือ เหรียญที่จะปลุกเสกนะครับ นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเผื่อน วัดช่อม่วงนะครับ มีจำนวน 899 เหรียญเช่าบูชาองค์ละ 899 นะครับ อย่าลืมเช่าบูชานะครับ แล้วเดี๋ยวจะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ในโพสต์นี้ว่า ติดต่อวัดแล้วก็เบอร์โทรในการจองได้อย่างไรบ้างนะครับ เหรียญหลวงพ่อเผื่อน ฉลองอายุ 80 ปีนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งวันที่ 1 มีการปลุกเสกแล้วก็จองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 นะครับ รับพระวันที่ 2 และอย่าลืมมาลุ้นโชคกันสำหรับผู้ที่ได้ โค้ด 81 กับ 80 ครับ ที่วัดช่อม่วง อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ